ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผมวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากเสี่ยวมี่ที่กำลังเป็นกระแสมาแรงในปี 2025 นั่นก็คือ Xiaomi Redmi 15 5G สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมความคุ้มค่าเกินราคา ดีไซน์สวยทันสมัยและสเปคที่บอกเลยว่าจัดเต็มแบบไม่มีกัก เหมาะสำหรับทั้งสายเล่นเกมสายโซเชียลและสายถ่ายรูป เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Redmi 15 5G มาพร้อมบอดี้ที่บางเพียง 7.9 มิลลิเมตร และน้ำหนักเพียง 175 กรัมทำให้ถือใช้งานได้นานโดยไม่เมื่อยมือ ตัวเครื่องใช้วัสดุผสมระหว่างกระจกและเฟรมอลูมิเนียมที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมาก สีสันที่เปิดตัวก็โดดเด่นเช่นสี Aurora Blue Midnight Black และ Sunrise Gold หน้าจอมีขนาด 6.7 นิ้วความละเอียด Full HD บวกใช้พาเนล AMOLED Refresh Rate 120 Hz แสดงผลลื่นไหลสีสันสดใส และรองรับ HDR10 บวกเหมาะสำหรับดูหนังเล่นเกมหรือเลื่อนฟีดโซเชียลแบบเพลินตา ในด้านประสิทธิภาพ Redmi 15 5G ใช้ชิป Snapdragon 7 Gen 3 ที่รองรับการเชื่อมต่อ 5G เต็มรูปแบบพร้อม GPU Adreno รุ่นใหม่ที่ให้พลังการประมวลผลกราฟิกที่แรงขึ้นกว่าเดิม รองรับการเล่นเกมหนักๆ อย่าง PUBG Mobile หรือ Genshin Impact ได้แบบสบายๆ ไม่มีอาการกระตุกมาพร้อมแรมสูงสุด 12 GB และหน่วยความจำภายในแบบ UFS 3.1 สูงสุด 256 GB ทำให้การเปิดแอปหรือโอนถ่ายไฟล์รวดเร็วทันใจ เรื่องกล้องก็ไม่ธรรมดากล้องหลักความละเอียด 108MP เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ f 1.8 เก็บรายละเอียดภาพได้คมชัดแม้ในที่แสงน้อย กล้อง Ultra Wide 8MP ให้มุมมองกว้างเหมาะสำหรับถ่ายวิวหรือถ่ายกลุ่มเพื่อน และกล้องแมคโคร 2MP สำหรับถ่ายใกล้ๆให้ภาพที่น่าสนใจส่วนกล้องหน้าให้มาที่ 32MP พร้อมโหมด AI Beauty และ Portrait ทำให้เซลฟี่ออกมาสวยเป็นธรรมชาติ วิดีโอสามารถถ่ายได้สูงสุด 4K 60 fps พร้อมระบบกันสั่น OIS บวก EIS ที่ทำให้ภาพเคลื่อนไหวดูนิ่งและคมชัด ด้านแบตเตอรี่ Redmi 15 5G ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงใช้งานได้เต็มวันแบบไม่ต้องกังวลเรื่องชาร์จ และยังรองรับชาร์จเร็ว 67W ที่สามารถชาร์จจาก 0 ถึง 100%ได้ภายในประมาณ 42 นาทีเท่านั้นเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ที่ต้องการความรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อน Liquid Cool 2.0 ที่ช่วยควบคุมอุณหภูมิขณะเล่นเกม หรือใช้งานหนักๆให้เสถียรอยู่เสมอ ฟีเจอร์เสริมก็น่าสนใจ เช่นลำโพงคู่สเตอริโอที่รองรับ Dolby Atmos ให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง ระบบสแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ รองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้า Wi-Fi 6E และ NFC สำหรับการจ่ายเงินแบบไร้สัมผัส ระบบปฏิบัติการเป็น MIUI 16 บนพื้นฐาน Android 15 ที่ปรับแต่งมาให้ใช้งานง่าย และมีฟีเจอร์ใหม่ๆให้เล่นมากมาย สรุปแล้ว Xiaomi Redmi 15 5G เป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ทุกด้าน ทั้งดีไซน์พรีเมียมสเปคแรงกล้องสวยแบตอึดและชาร์จไวในราคาที่คุ้มค่ามากเหมาะสำหรับคนที่มองหามือถือ 5G เครื่องเดียวที่ครบเครื่องทั้งการใช้งานทั่วไปและความบันเทิง บอกเลยว่ารุ่นนี้น่าจับตามองในปี 2025 อย่างยิ่งเพราะให้ความรู้สึกเหมือนได้มือถือระดับเรือธงในราคากลางๆที่ใครก็เอื้อมถึงได้ง่ายๆ และที่สำคัญเสี่ยวมี่ยังมีชื่อเสียงในเรื่องการอัปเดตซอฟต์แวร์ต่อเนื่องทำให้ใช้งานได้ยาวๆคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน